โอ้สวัสดีครับผม เป็นเคสที่หนักใจอีกหนึ่งคันเลยครับคันนี้ลูกค้ามาจากชัยภูมินะครับ มาเอารถมา turn เอารถมา turn เจ้า เอ็น พี อาร์ ข้อคันนี้ โอ้แม่แกนั่งร้องไห้ผมเกือบเสียน้ำตาผม จุกอกเลยอ่ะ คือรถคันเนี้ย ผมตั้งเอาไว้คือขายอ่ะสามแสนห้านะครับถ้าไม่ได้สามแสนห้าผมก็ไม่ขายนะ ผมเคยบอกเอาไว้หลายครั้งแล้วว่าถ้าไม่ได้สามแสนห้าผมก็ไม่ขายทีนี้ ลูกค้า เขามาจากชัยภูมิ เอารถคันนี้มานี่นี่นี่คันนี้นี่ เอ็น เค อาร์ หัวการ์ตูนนะครับแต่เป็น เอ็น เค อาร์ เครื่องแปดแปดเทอร์โบ เนี่ยเอามาขับมาเลย เดี๋ยวให้ดูสภาพ เป็นกระบะอีซูเฮียบงวนมิลเลอร์ นะครับ ชัยภูมิ อ่า คันนี้เป็นรถ เอ่อรถตู้มาก่อนคล้ายๆกับว่าเป็นรถ วิ่งตู้มาก่อนในกรุงเทพป้ายกรุงเทพป้ายเดิม แล้วทีนี้ เอามายกกระบะไม้ใส่ นะครับเอาก็ยกเอามายกกระบะไม้ใส่ ลูกค้าอยาก turn ให้ผมตีราคา turn ให้แสนห้า นะครับ แสนห้า ผมขอแก โอ้แกเสียน้ำตาเลย เนี่ยสุดท้ายผมก็ต้องได้ยอมเห็นไหม สุดท้ายก็ต้องได้เขียนอ่าใบ ซื้อขายจนได้ ทีเนี้ยผมก็เลย อ่า อยากให้ เอฟ ซี ถ้าใครอยากได้รถไปใช้ก็มาเอาไปเลยเท่าทุนอ่ะแสนห้าไป นะเอาหัวแดงไปยกหัวให้เพื่อนบ้างนะ แสนห้าเท่าทุนไป ผมไม่ถนัดรถอันนี้เลยแต่ว่าผมว่ามันสวยอยู่นะกระ กระบงกระบะนี่เดิมเปี้ยเลยสวยๆเลย คอกนี่มาจาก เหมือนมาจากนครปฐมอ่ะคอก เครื่องแปดแปดมีระบบแอร์ครบเลย ระบบองค์ระบบแอร์ครบนะครับ เทอร์โบ ไม่ผุไม่อะไรเลยหัวเก๋งสวย แต่ผมไม่ถนัดรถรุ่นนี้แปดแปดห้านด เออ โอ้ยตายแล้ว สวยครับ เจ็ดสองเจ็ดสี่ไม่มีบวมเลย ใครที่อยากได้รถ อ่าช่วงสั้นเอาไปใช้งานนะครับ มาเอาไปใช้เลยคันนี้เดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังเสียง นี่ผมก็เพิ่งไปขนรถตักมาเมื่อวานเนี่ยเพิ่งให้น้องล้างเนี่ยล้างไว้ เนี่ย กระจกแตก อันนี้ไม่เป็นไรเปลี่ยนให้ได้ แต่ลูกค้าก็มาแบบนี้เลย ติดง่ายนะ เครื่องตัวเดียวกันแหละกับ ที เอฟ อาร์ เพิ่งจะโอนมานะครับ เพิ่งจะโอนมา เครื่องดีใช้ได้เลย ช่วงที่ซีสวยอันนี้น่าจะเติมน้ำมันล้นนะเนี่ย เติมน้ำมันเยอะเกิน ฝาไม่ดีด้วยเนี่ยรวมๆเนี่ย เอาหัวลงมาแดง กระบะที่สวยเลย เป็นรถล่องมาก่อนครับสภาพมันก็เลยดี แหนบยังสวย สวยกิ๊บเลย พวกเผาพวกอะไรก็ยังสวยอยู่แต่ มันเป็นรถสั้นเนาะ เอาไปจับทำน้ำก็ไม่ได้เครื่องมันเล็กเกิน เอาไปวิ่งล่องได้อยู่ไปวิ่งขน พวกผักผลไม้ได้อยู่ อำเภอเมืองเนาะแม่เนาะ
จากอำเภอเมือง
ห่างออกจากเมืองบ่คือคือบ้านผมบ่บ้านผมออกจากเมืองสิบสามโล
สิบห้ากิโล พ่อกัน บ้านแม่กับสิบสาม
เออสิบเอ็ดโลสิบสามโล
พ่อแม่สิบสามกิโลฮอดบ้าน
ครับ โอเคครับ
เขียนราคาขาย
เออก็เขียนราคาขายนั่นละ
อืม
ครับต่างกันเนี่ย
ฮะ
ใกล้ๆอย่างนี้ป่ะ ไปเดี๋ยวรถเอาแฟนดิครับดิ
เอาแม่ต้องขึ้นรถเป็นคนแรกด้วย
แล้วสิครับไหม
อ๋อ เอา
แม่ขับน้ำเป็น
คือคือ อะไรที่สองนี้
เอา ไปแล้ว
เจ๊นางโถ
รถคอก
เจ๊นางเอ้ยไปอยู่น้ำแม่เด้อไปขับน้ำแม่ที่ล่ะเอาของของเงินเข้าบ้าน
อืม คำคุณคำคุณแม่เอ้ยลำลำรวยรวย
หาคำไม่ร่ำรวยให้
เบิดงวดภายในปีนี้
มันมันเออให้มันเบิดงวดในปีนี้
เออให้มันเบิดเบิดงวดเจากของแล้วว่ามันงวดเพื่อนงวดเจ้าของ
ไม่ให้ข้ามคุณเด้อไปอยู่น้ำแม่ข้ามให้คุณหาเงินมันมันคล่องคล่องอยู่น้ำแม่แหละไปอยู่ชัยภูมินี่ล่ะ
ให้มันได้สามเท่าสี่เท่า
อยู่น้ำแม่น้ำไอไอโอ
อะไร
อ่าถูกคำพูดไปเอาไปตัวนี้ไปติดในทางถึง
บารมีพ่อแม่
บารมีพ่อแม่
เออ
ไปนี่ล่ะข้ามไปคุณให้แม่นะลูกเด้อ
เอาไปติดแอร์เย็นๆมาเนี่ยโอ
นี่ล่ะเอ้ย้
ยปวดแล้ว
ให้แม่ได้เงิน
เดิมดีขนาด
แม่ก็ดิติดแม่บ้านมีเงินแม่
เนี่ย
หาบุญแค่เนี่ย
เนี่ยค่ะ
ทำมาคุณให้แม่นะอีหล่าเอ้ยอีหล่านางฟ้าที่ของแม่จะทำไปคุณนะลูกไปหาเงินหาทองแม่คนท้องเอาเงินเข้าบ้านแล้ว
เป็นตำนานเลย
คนเข้าบ้านเราคนท้องคนเงินเข้าบ้านได้มือเนี่ยแม่อย่าคนเข้าบ้านเขาเด้ เงินท้องเข้าบ้านหลังมาเทมา
นี่เรา
ไหล
เศรษฐีนะคนเป็นเศรษฐีแล้วคนมีหลายหนึ่งแล้ว
นี่แม่เธอตำนาน
ร้อยที่หา
อีซูซุ
ถือรุ่นทั้งแล้วละบาทนี่ คือถือโตถือรุ่นทั้งแล้วบาท
อันนี้เปิดเปิดเลย
ไปละ ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับครับผมทางปลอดภัย นี่ละความพิธีนี่ละ
เอาล่ะ
เอาพันหนึ่งก็เป็นดิเดินทางแล้ว
โอ้ย ต้องหาของแม่ลูก ก็ไม่ได้ไปเรียนอะไรหรอก
ผู้อยากได้รถหันขางให้ไหม อ่ะ ผมมีอายผมขายกันนี่ผมบ่อายแน่นอนล่ะไปบอกแปดบ้านเก้าบ้านก็บ่อยากอายไผหรอกคันนี่
หาแม่มา
งาน
แม่ไปมึงบอกเขามึงไปมึงแค่ไปเบิ้งรถมึงไปบอกเขาเลย
ไม่บอกแล้วแต่
หมดตำบลเนี่ยผมหามาถ่าแล้วรถคันเนี่ย
แม่ก็ฮัก แม่ก็ดีใจว่ามีทุกข์หลายๆ
ครับ
เพราะแม่อยู่ตัดสินใจเอาเนี่ย คือเป็นที่เราไปแล้วเนาะครอบอยากได้ใด
เห็นแม่น้ำตาตกผมกับน้ำตาตกคือกัน
งานนี่ก็รู้คน งานนี่ก็รู้คนนี่แหละ
เนาะหนูก็สงสาร
เนาะโอ้ตายตายผมกัน
ลูกโตนแม่ก็ลูกโตนลูกแม่นะสู
เป็นเคสที่
แม่มีลูกผู้เดียว
เป็นเคสที่ผม
มีลูก
ขายหนักใจที่สุดที่เคยขายรถมาเลยมีลูกคนเดียวนี่ดิพอซ้ายเนี่ย
มีลูกผู้เดียว เออคนเดียว
อันลูกไผ่ดิ
อันนั้นลูกไผ่
ค่ะลูกชาย
อืม
มีลูกผู้เดียว
อ่ะผู้นี้เด้กัน
หลานไผ่พี่น้องกัน
โอ
เขาออกรถเจียวเนี่ยไอ้เบนกับเนี่ยเป็นรถเจียว
้ อ่าโอ้หลานไผ่กับซอยคักอยู่
หลานไผ่เออพี่น้อง
เก่งคักอยู่
หลานไผ่เขาอยู่จังหวัดอะไรยังอยู่บัดนี้
อ่าเอา ครับ
ไอเทีย
ชุดยา
อยุธยาครับครับ
เป็นหลานไผ่ผู้นั้นก็เป็นหลานชายพี่น้องกันล่ะ
พี่น้องกันหมดเลย
เอาจบเอาหมดจบไปเลยเพื่อน
ครับครับครับขึ้นรถเลย
โอ้ ไปเด้อ
ขอบคุณเฮียมากๆนะคะ
นะ คร
ไปัเด้อลูกไปได้เมียโชคดีเด้อให้ร่ำให้รวยเด้อ
บครับผม ครับแม่ ครับครับแม่ร่ำแม่รวยผมกับร่ำรวยคือกันแม่
ให้ร่ำให้รวยเด้อลูกร่ำให้รวยให้ทำมา
ให้รวย
ครับ
ค้าขึ้น
ให้
ผมครับ
เด้อ
ได้คืนมาเหมือนที่ให้หนู
ครับผม
ไปแม่ไปก่อนนะลูกจ้า
เดินทางปลอดภัยครับเดินทางปลอดภัยครับครับผมครับครับ
จ้าจ้า
โอ้ยสุดรอไปแล้วทีนี้สิหาขึ้นมาไหนเนาะวันนี้เนาะ ทีนี้สิหาขึ้นมาไหนรถแบบนี้ ไปละ โอ้ เดินทางปลอดภัยครับ